โอ้เห็นหมดครับ
นานที่เป็นเรื่องจริงงั้น น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
เปิดตีสวนเลยนะกัน มาดิ มาดิ
You have defeated an enemy.
แยกพระสุธา
ทีเดียว
Ultimate.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Double kill.
มาดิ ครับสวัสดีครับอยู่กับผม สิบสี่ เค นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นลิปโป้จังเกิลนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มันกับมีสองซื้อนะครับ มีลูบูกับลิปโป้นะตอนนี้รุ่นก็ไปเทพกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับ เจาะลอยตีเร็วนะครับผม
ข้าต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
รุ่นกับกำลังแฝงครับเดี๋ยวขึ้นไปนะ มาครั้งนี้เป็นวัยรุ่นที่ดีครับผม เปิดมาเสียเฟซเลยเลย
นางคอยปกป้องอาณาจักรมัง
An ally has been defeated.
โอ้ยคิวเอาเลยเลย
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
บ่ทันครับผม
ข้าต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
รวมตัว
ผมต้องดักเล่นนะ
Dragon and Slayer have appeared.
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร
โจมตี
ส่วนข้าจะคอยปกป้องนาง
You have defeated an enemy.
อุ้ย อุ้ย เกือบตุย ปั้มต่อแล้วจ้า
ระวังมังกร
Dragon has been
วีรบุรุษงั้น
อยากได้ยังไงมันไปครับ
defeated.
ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
ตอนนี้ ต้นเกมเราไม่ไหว
Slayer has been defeated.
แค่นั้นเองเลย
ปล่อยก่อนดีกว่า ดักเล่นบ่วะ
หลีกไป เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้น
โอ้เห็นหมดครับ
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
เปิดตีสวนเลยนะกัน มาดิ มาดิ
You have defeated an enemy.
ขวานต้องออกมาก่อนนะครับโลกมันเป็นแอดที่ขึ้นเลย
ระวังมังกร
โอ้ติดคือ
An ally has been defeated.
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อน การต่อสู้ของข้า
อยากเล่นบนด้วยจังไปท่านบนนี้
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง แยกพระสุธา
ทีเดียว
Ultimate!
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Double kill!
มาดิ โอ้เลี่ยงจัง ถ้าตาบินผมบนนี้
ระวังมังกร
บ่ไหวครับแลนบ่โฟกัสตัว
Shut down!
การพ่ายแพ้สินะ
เดียวกันนะ ตัวคนละตัวตัวจะดาวเลย
Your team has destroyed a tower.
แต่ก็สวยครับมันอาจจะบินแหละถ้าตามันบ่ได้บินหลายช็อตแหละแต่อยู่ล่างครับเจอหน้ากันโดนเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะถอยเถอะครับเพราะเล่นแยกดันอยู่รับกลางไว้บ่บัดนี้มันจะบินสวนมาแล้วสวยกักไว้นะกักสกิลหนึ่งไว้อยู่นะผมมันเข้ามาอีกหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหพันแปดรออันตีแป๊บลากมาบ่สาเขาอะบ่แตกโอ้ยโดนกับบ่แตกอะแข็งใจขนาดนี้มาดิโอ้โหโลคุณดาวเร็วจริงครับอันติมันย่อผมย่อยืนให้แล้ว มันเพียงเอ่ยเห็นหน้าก็มีแต่กดอันตีเฮ้ยบ่อยากเล่นนำแล้วบ่หนุกเลย มาบินมาเอาซุ่มโดน เกือบตุย โดนนี่คือตุย มาดิ อย่ามาได้หยอกซื่อๆได้เพื่อน โดนจนได้แคลรี่เฮา โอ้ไถไปงี้ผมเล่นบ่ได้นะโห เออมวยผมโดน ไปไหนจ๊ะ อ่า ได้ ได้ได้ได้เดี๋ยวแก้แค้นให้ครับพี่ มาดิ สกิลบ่โดน อ่า ให้โอกาสถือว่าให้โอกาสกันครับ เราคนไทยด้วยกัน <laughs> พอแล้วอะไร พอแล้วอะไรของเองเนี่ย โอ้บ่โดนจักสกิลเลยเลย แย่จังเลย แย่จังเลย <laughs> ไปแล้วจ้า โอ้โห ดูเลือดเด้งบ่ขึ้นเลย อะไรครับเนี่ย เอาเถอะครับก่อนผมจะตุย โอ้ติดคืออีกแล้ว เหมือนจะพอสำคัญสักเท่าไหร่เลย อันไกอาเนี่ย สวย ตักเงาเนี่ยจ้า นี่อ่ะ เอ้าแถมอีก <laughs> เป็นยังครับผมสตาร์ มือกันเวียดบ่ได้ใส่ เห็นผมแบบหนีตลอดทั้งเกมมาสตาร์ ลิโป้ข้างครับตานี่ลิโป้ข้าง สิบสองตายสามครับแอดซิดไปหกนะ ยืนหน้ายืนทนครับ ออกของกับประมาณนี้นะครับ ไปนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับว่าผมตาตัวไหนไปจังเกิลอีกนะครับ เจอกันครับเจอกัน